ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 9 โมงเช้ากับ 21 นาทีนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะสรุปผลนะครับ ผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็โปรแกรมในวันนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานโดนอีกแล้วนะครับ คิดดู <laughs> เป็นวันของบอลต่อด้วยนะครับ ในฟุตบอลยุโรปนะครับ แล้วก็ ต่อให้ผมเลือกบอลต่อ ก็ยังคิดดูว่ามันดวงมันซวยขนาดไหนเพื่อนๆถ้าเลือกอ่ะผมก็เลือกไปต่อที่โคเปนเฮเกนก็โดนอีกอยู่ดี บอลต่อเขาเข้ากันหมด มีโคเปนเฮเกนที่ไม่เข้า เลือกโดนนะครับ แล้วก็สะเอะไปเลือกบอลรอง เมื่อวานบอลรองตายรวดครับ ไม่มีรอดนะครับ ก็จะไปรอดไอ้คู่โคเปนนี่แหละ คือเลือกไม่ซ้ายก็ขวาโดนอยู่แล้วนะครับ โดนอยู่แล้ว ทีนี้ <laughs> โอ้ ช่วงนี้นะครับแหมเลือกตัวไหนเป็นตัวนั้นเลยนะครับ เราไปดูผลกันก่อนนะครับ ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกเมื่อคืนเนี่ยมี 3 คู่นะครับ ก็ปรากฏว่าบอลต่อเข้าทั้งหมดนะครับ สลาเวียปาร์คนะครับ เอาชนะ เซงกินลุตไปได้นะครับ 3-1 นะครับ ต่อครึ่งลูกชนะ 3-1 นะครับ คู่2เนี่ยสโลวานบาติสลาวานะครับทำท่าจะเสมอแล้วมาได้ประตูในช่วงท้ายๆนะครับ 2 เม็ดเลยนะครับ เอาชนะไปได้ 2-0 ต่อหน้าปอก็กินเต็มนะครับ แล้วก็คู่ที่ผมให้ทางหน้าช่องก็คือจากเกโรเนียซึ่งฟอร์มดีสุดๆนะครับ เมื่อวานก็แพ้แบบเฉียดฉิวต่อโบโดกิมไป 0-1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย บอลต่อเข้าทั้งหมดนะครับ ไปเลือกรองวันที่บอลต่อมานะครับ ในคอนเฟอเรนซ์นะครับ คอนเฟอเรนซ์โคเปนเฮเกนเนี่ยก็เฉือนเอาชนะบานิกออตตาวาได้แค่ 1-0 นะครับ เป็นต่อเขาลูกควบบวก 10 ลูกครึ่งลบ 5 นะครับ ฮักเคนที่บรรดากูรูทั้งหลายว่าไม่มาไม่มานะครับ เมื่อคืนซัดครึ่งโหลอีกแล้ว โอ้โห 3 เกมฮักเคนซัดไป 18 ลูกนะครับ ต่อ 3 ลูกชนะ 6-1 นะครับ แล้วก็ทีมที่เราแบบมองข้ามไปเลยก็คือปาร์คซิเซนะครับ ต่อลูกครึ่งเอาชนะ 3-0 นะครับ ตามมาด้วยเซนต์กันเล่นจากสกอตเนี่ยก็ กินเต็มอีกนะครับ ต่อ 1 ลูกเอาชนะ 2-0 เอาชนะวอลล็อกคลาวไปนะครับ โอ้โหนะ มีบอลรองที่ไปเข้าก็คือไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับ อาร์คลาเนสนะครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับ IF เวทรีไป 0-0 นะครับ ต่อเขาซักกระจัดกระจาย เพราะงั้นภาพรวมของเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับ ใครอยู่รองโอกาสโดนเนี่ยแทบจะ 90% เลยนะครับ ซึ่งเราก็ดันหน้าช่องไปอยู่บอลรองก็โดนนะครับ นะ <laughs> ช่วงนี้นี่ต้องบอกเลยครับเมาหมัดครับโดนไล่ต้อนเข้ามุมอย่างเดียวเลยครับ นะโอ้ไปไม่เป็นเลยตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้ยังเป็นบอลยุโรปอีกเหมือนเดิมนะครับโดยตัวหลักเนี่ยอยู่ที่ยูโรปาลีกนะครับแล้วก็มีไอซ์แลนด์พรีเมียร์กับไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1ห้อยมานะครับ ส่วน คอนเฟอเรนซ์โอ้โหเพื่อนๆดูดิมันเยอะขนาดไหนคอนเฟอเรนซ์น่ะ นะครับเดี๋ยวค่อยๆพูดกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้จะเสนอเฉพาะราคานะครับไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะครับ ในยูโรปาลีกนะครับ แทบซอนสปอร์น่ะเล่นในบ้านเป็นต่อลาปิดเวียนนาครึ่งลูกนะครับราคาณปัจจุบันนะผมอ่านราคาณปัจจุบัน โมนะครับเป็นต่อเซอร์เคิลบูธอยู่ครึ่งลูกนะครับ KI คาร์สวิกนะครับเป็นต่อโบเล็กบัญจาอยู่หน้าปอนะครับ พานาติไนกอสวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่ออาแจกอัมสเตอร์ดัมหน้าปอนะครับ ลิเยกานะครับลิเยกาเล่นในบ้านก็เป็นต่อเอลฟ์บอกหน้าปอนะครับ วิกตอเรียเพาเซนนะครับบุกไปต่อคีฟบาร์1ลูกนะครับ ลูกาโน่นะครับลูกาโน่บุกไปต่อปาติซานเบลเกตปอนะครับ แล้วก็ลิกาสบุกไปต่อซันตาโคโลมาครึ่งควบลูกนะครับ เซลเย่เล่นในบ้านเป็นต่อแชมล็อกโลเวอร์ครึ่งควบลูกนะครับดินาโมมินเนี่ย เป็นต่อลินคอนเลดอิมลูกควบลูกครึ่งแล้วก็ปิดท้ายด้วยบาก้าเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อเซอร์เวตที่1ลูกนะครับ ดูแล้ว วันนี้บอลลองจะมาไหม <laughs> เมื่อคืนเป็นวันของบอลต่อ โอ้โหแต่ดูเลยครับบอลมัน เดาอะไรไม่ได้จริงๆเลยครับก่อนเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มอะเนาะ รอบคัดเลือกนี่ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ในไอซ์แลนด์พรีเมียร์นะครับไอซ์แลนด์พรีเมียร์มีคู่หนึ่งนะครับ KR เรียยาวิกนะครับบุกไปต่อคอปเปอร์โวกที่1ลูกนะครับแล้วก็มี ไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับ เคฟลาวิกเล่นในบ้านเป็นต่อกรินดาวิก1ลูกนะครับ อัพตูเรติ้งเล่นในบ้านเป็นต่อเล็กเนียเลยาวิกเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับ อันเนี้ยมันน่าจะอยู่ในชุดนี้นะครับในชุดนี้ซึ่ง พอ มัน ไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรครับมันยังพอแบบ จะว่ามองเห็นก็ไม่เห็นนะครับเลือกก็ผิดนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูใน ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับเดี๋ยวผมไล่ให้นะครับ เยอะมากนะครับ บูสกัสนะครับบุกไปต่ออาราลัตนะครับหน้าเสมอนะครับ ออเดเบซี่เนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อพิวนิกครึ่งลูกนะครับ FK ออด้าเล่นในบ้านเป็นต่อดิต้าจีรานเนี่ยหน้าปอนะครับ อิสตันบูลบูโยเชกเนี่ยบุกไปต่อไอเบเรียเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับ เยอร์กาเดนบุกไปต่ออินเวสครึ่งลูกนะครับ HJK เฮลซิงกิเล่นในบ้านเป็นต่อเดซิตูซี่เนี่ย1ลูก มาลาดาโบเลสลาฟนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออาโปเอลเบียเชวาครึ่งควบลูกนะครับ ไฮดุกสปิตนะครับบุกไปต่อลูเซมเบล็อกเนี่ยครึ่งลูกนะครับ แล้วก็ KAA เกนนะครับบุกไปต่อซิเคบอกหน้าปอนะครับ FC ซูริกเล่นในบ้านเป็นต่อวิกตอเรียกิมาไลส์หน้าปอนะครับบรอนบี้มาอีกแล้วนะครับ <laughs> บรอนบี้เล่นในบ้านนะเป็นต่อลีเกียวอซอครึ่งลูกนะครับ โอโมเนียนิโคเซียเล่นในบ้านก็เป็นต่อ เฟเฮวานะครับครึ่งควบลูกนะครับ โอลิมปิก ลุปจาน่าครับเล่นในบ้านเป็นต่อเชอริฟติลัสปอร์ครึ่งลูกนะครับ ปาฟอสบุกไปต่อ CSKA โซเฟียครึ่งลูก คิวมานอกเล่นในบ้านต่อแค่เสมอนะครับต่อทอมโซ่แค่ราคาเสมอ CFR คูบุกไปต่อมัคคาบี้เปตาครึ่งควบลูกนะครับ โอซีเยกเล่นในบ้านเป็นต่อซีล่า FK เนี่ย1ลูก มาอีกแล้วโปเตฟพอปดิฟนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อชลินสกี้โมสตาหน้าปอนะครับ ฮูเนโดอาร่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแอสทาน่าหน้าเสมอนะครับ บอลคานี่เล่นในบ้านเป็นต่อลาน FC เนี่ย ลูกควบลูกครึ่งนะครับไวกิงเกอร์เลยาวิก เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อฟอร่าทารินลูกครึ่งเลยนะครับ มาริบอเล่นในบ้านก็ยังคงต่อวอตโวดีน่าครึ่งลูกนะครับสปาร์ตักเทอร์นาวา คู่นี้ไหลขึ้นอย่างเดียวเลยเพื่อนๆเปิดมาครึ่งเป็นครึ่งควบเป็นตอนนี้ต่อวิสลาคาคอฟที่1ลูกนะครับ SK บานบุกไปต่อเซนเมเลนเนี่ยครึ่งลูก แล้วก็ซาบ้า FK บุกไปต่อเซนต์แพทริกที่หน้าปอนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับ คือไม่รู้จะจิ้มตัวไหนไม่รู้ฟอร์มตัวไหนเป็นอะไรยังไงแล้วนะครับนะตอนนี้ ราคาก็ผันผวนนะครับ ดูแล้ว ตอนแรกว่าจะพักก่อนเลยนะครับ <laughs> ว่าจะไปเจอกันอีกทีเนี่ยในฟุตบอลลีกวันศุกร์หรือวันเสาร์อาทิตย์เลยนะครับ แต่ว่าดูแล้วก็มันมีฟุตบอลนะครับแล้วก็ มีหลายท่านที่บางทีก็ขี้เกียจไปเปิด หน้าเพจต่างๆก็มา เปิดฟังเอานะครับเปิดฟังช่องผมเอาโดยที่ไม่ต้องดูจอเขาก็ฟังได้นะครับว่ามีใครเตะราคาอะไรนะครับนั่นก็คือ ผมพยายามจะให้ เพื่อนๆสะดวกสบายที่สุดในการรับรู้ ในเรื่องของราคาน่ะนะอย่างน้อยๆก็ฟังผ่านหูให้รู้ว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวใน handicap กับ fixed odds เนี่ยเดี๋ยว น่าจะเป็นแค่ยูโรป้านะครับน่าจะเป็นแค่ยูโรป้ากับพวกไอซ์แลนด์เท่านั้นนะครับ ส่วนไอ้เจ้า คอนเฟอเรนซ์น่ะมันน่าจะ ดู rate ไปเรื่อยๆอ่ะนะแต่ว่าผมไม่น่าจะอัดลงคลิปให้ดูดิ <laughs> มัน มโหฬารน่ะเลือกพี่ก็เสียดายน้องแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยนะ เพราะงั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับมารายงานผลแล้วก็รายการราคาคร่าวๆให้เพื่อนได้รับรู้รับฟังนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ